ผมขับรถไปนครศรีธรรมราชเพราะสิ่งนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
นะตอนนี้ผมกำลังไปรับซื้อกริชโบราณถึงนครศรีธรรมราชนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมโอ้โหตาบวมไหมครับพอดีผมตื่นจากซุบฮ์ผมยังไม่ได้นอนเลยครับขับรถไปนครนะครับผมนะตอนนี้ผมกำลังไปรับซื้อกริชโบราณถึงนครศรีธรรมราชนะครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับแต่เดี๋ยว ผมอาจจะแบบไม่ได้ถ่ายหน้าคนขายหรือว่าผมอาจจะไม่ได้ ถ่ายบอกราคานะเพราะว่าเจ้าของได้บอกให้สงวน เป็นเพราะว่าเจ้าของก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันอันนี้ผมจะอธิบายนิดนึงนะบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เปิดหน้าทำไมไม่บอกราคาคือ อารมณ์ประมาณว่าถ้าสมมติว่าผมไปบอก ราคาจริงไปอ่ะ ครั้งต่อไปเขาก็อาจจะซื้อยากเช่นสมมุติว่าผมซื้อกี่เนี่ยสมมุตินะฮะนี่ราคาสมมุตินะไม่ใช่ราคาจริงสมมุติว่าผมไปซื้อ 20,000 ใช่ไหม แล้วถ้าสมมติว่าคนอื่นรู้ว่าผมซื้อ 20,000 น้องเขาอ่ะแล้วน้องเขาจะไปซื้อต่อราคาเท่าไหร่ล่ะใช่ไหม ครั้งต่อไปเขาอาจจะทำยากเขาก็เลยอยากให้สงวนราคาไว้แบบโอเคดังนั้นสงวนไว้ดีแล้วนะครับผมจะได้แบบน้องเขาก็จะได้ซื้อต่อปกติอะไรแบบนี้ผมก็เลยโอเคครับผมเดี๋ยวผม อาจจะแบบซื้อตอนซื้อผมอาจจะไม่ได้ถ่ายก็ได้หรือไม่ก็ผมอาจจะ ถือแล้วก็เห็นหน้าผมคนเดียวนะครับ แล้วก็เห็นแต่เสียงแต่ถ้าสมมติน้องเขาบอกว่าเสียงก็ไม่สะดวกเดี๋ยวผมก็จะเอากริชมารีวิวนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่ <coughs> กำลังเดินทางไปนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกทีหนึ่งเป็นระยะระยะนะครับผมโอเคครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการเจอน้องเขาครับครับสวัสดีครับ อันนี้ได้มาจากไหนครับ
ได้มาจาก อีกทอดหนึ่งครับ
อ๋อ
เช่ามาจากบ้าน
บ้านอยู่แถวไหนไม่ผมอยากจะรู้ประวัติหน่อย นัก
รู้สึกว่าจะอยู่แถวในเมืองนคร
อ๋ออยู่ในเมืองนครใช่ไหม ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถามนะ
นี่นะครับคือกริชที่ผมตกลงซื้อขายกับน้องเขานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับน้องเขาแป๊บนึงนะครับ
อัลฮัมดุลิลละครับผมตอนนี้ก็ได้กริชมาแล้วนะครับผมก็จะทำการกลับแล้วนะตอนนี้ก็อยู่ที่ นครเดี๋ยวผมหาป้ายเดี๋ยวบางคนอ่านว่า ไม่จริงหรือเปล่าอย่างงั้นเดี๋ยวหาป้ายแป๊บนึง นั่นป้ายแต่ว่ามันไม่ใช่ป้ายนั้นแต่ว่าป้าย นี่นะครับป้ายอำเภอสิชล นครศรีธรรมราชขนอมนะครับผมนะตอนนี้ผมก็อยู่ใน ตอนนี้ผมอยู่ที่ดอนสักนะอัลฮัมดุลิลละเลยนี่ผมได้แล้วนะครับผมเนี่ยกริชตอนนี้ผมก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับใครที่มีกริชนี้นะครับผมสามารถที่จะมาขายผมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ